ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ นกจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บ ผักไชยานะคะ อันนี้ค่ะที่ปลูกไว้นะคะ ในสวน2ต้นแบบนี้นะคะ ก็2-3ต้นอยู่นะคะ ปลูกไว้งามมากนะคะ ผักอันนี้ปลูกง่ายนะคะ แค่ปักชำก็ขึ้นแล้วนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นผักไชยานะคะที่ ปลูกไว้นะคะ ริมคลองแบบนี้นะคะ งามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวนกจะเก็บหมดทั้งต้นแบบนี้เลยนะคะ เด็ดก้านยาวๆแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ อ่อนมากๆค่ะทุกคนได้น้ำฝนนะคะ นี่ค่ะ เก็บก้านยาวๆเลยนะคะ เขาจะได้แตกขึ้นมาใหม่เนาะ อ่อนมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ใส่ถาดไว้ก่อนนะคะ ผักไชยานี่มีประโยชน์มากนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ เพราะผักนี้ปลูกไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ ปลูกแบบ ปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ได้นะคะ ก็ขึ้นนะคะ ปักชำง่ายมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดต้นนี้เลยนะคะทุกคน อ่อนจริงๆค่ะ อ่อนมาก นี่ค่ะ เด็ดให้สั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตอนปอกเราค่อยไปตัดอีกรอบนึงนะคะ โห ได้เยอะมากค่ะทุกคนนี่ โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวไงเราไปทำการปอกกันนะคะ
อย่างเงี้ยปลอดภัยดี
ค่ะเพื่อนๆคะ ส่วนวิธีการปอกนะคะ เราจะเด็ดใบออกก่อนนะคะ ใบที่แก่ๆนะคะไม่เอา
การปอกเราก็
นี่ค่ะ เราก็ตัดส่วนที่แก่ออกนะคะ
หั่นตรงนี้
แล้วก็
แล้วก็
ปอกเปลือกนะคะ ที่เป็นส่วนเปลือกแข็งๆออกให้หมดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ผักของเราจะเหนียวนะคะ ไม่กรอบ นี่ค่ะ ปอกให้เหลือแต่เนื้อข้างในนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ปอกออกให้หมดเท่าที่จะออกได้นะคะเปลือกเขียวๆนะคะ
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ก็จะได้ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
โอเค
ค่ะ ทุกคนคะ นี่ก็เป็นผักไชยานะคะ หรือว่าผักผงชูรสนะคะ ที่นกทำการปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ก้าน ผัก คะน้าเม็กซิโกหรือว่าผักไชยานะคะ หรือว่าผักผงชูรสนะคะ ก็จะได้ก้านกรอบๆอวบๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมาะที่จะเอาไปทำอาหารนะคะ ประกอบอาหารได้หลายเมนูนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น ส่วนตัวนกเองอ่ะ นกจะเอามาทำเป็นเมนู ราดซอสน้ำมันหอยนะคะ ก็คือแทนผักคะน้าค่ะ ส่วนมากเขาจะเป็นคะน้าซอสน้ำมันหอยใช่ไหม แต่นกจะเปลี่ยนเป็นผัก ไชยาแทนนะทุกคน อร่อยหวานกรอบมากค่ะทุกคน รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ ผักอันนี้นะคะ หรือไม่จะนึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็กินกับน้ำพริกก็อร่อยเหมือนกันค่ะ จะมีความหวาน ที่ก้านนะคะ จะมีความหวานกรอบมากทุกคนนี่ค่ะ นกก็ปอกเสร็จแล้วนะคะ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ใช้เวลาปอกค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากก้านอ่อนๆแบบนี้อวบๆแบบนี้นะทุกคน นี่ค่ะ ส่วนตรงใบด้านยอดนะคะ เราไม่ต้องเหลือไว้เยอะนะคะ เพราะว่าส่วนตรงก้านเขาเนี่ยจะมีความเหนียวนิดๆนะคะ ถ้าเราเอาไว้เยอะเนาะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ เดี๋ยวยังไงนะคะ นกขอตัวทำกับข้าวก่อนนะ นี่ค่ะ